สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ทุกคนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ ฟูแล่มพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดมัน สี่ห้า เอ เอฟ ซี บอร์นมัธพ่ายเอฟเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองสอง สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี สามสิบ คะแนน ที่ สอง เป็นแมนซิตี้มี ยี่สิบแปด คะแนน ที่ สาม เป็นเชลซีมี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่ สี่ เป็นแอสตันวิลล่ามี ยี่สิบสี่ คะแนน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ ห้า ซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี ที่ หก แมนยูที่ เจ็ด ลิเวอร์พูลที่ แปด สเปอร์ที่ สิบเอ็ด ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ เออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบห้า ประตู อีกอร์ ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด สิบเอ็ด ประตู ชองฟิลิป มาเตตา คริสตัลพาเลซ เจ็ด ประตู แดนนี่ เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เจ็ด ประตู อองตวนเซเมนโย เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ หก ประตู ไบรอัน เอมเบโม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า ประตู นิก โวเดอร์มาเด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ห้า ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ คืนวันพุธที่ สาม ธันวาคมตีสองครึ่ง วูฟเวอร์แฮมตัน วันเดอเรอร์สพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบแอสตันวิลล่า อาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ด เบอร์ลี่พบคริสตัลพาเลซ ตีสามสิบห้านาที ลิเวอร์พูลพบซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี ลีดส์ยูไนเต็ดพบเชลซี คืนวันพฤหัสที่ สี่ ธันวาคมตีสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด นัดที่ สิบห้า ค่ำวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมทุ่มครึ่ง แอสตันวิลล่าพบอาร์เซนอล สี่ทุ่ม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเบิร์นลีย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเบรนท์ฟอร์ด เอฟเวอร์ตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธพบเชลซี เที่ยงคืนครึ่ง ลีดส์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล คืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สามทุ่ม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าทุ่มครึ่ง ฟูแล่มพบคริสตัลพาเลซ คืนวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคมตีสาม วูฟเวอร์แฮมตัน วันเดอเรอร์สพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ